ลึงช้อนเดียวเทสิ่งนี้ ดกจนกิ่งย้อยแก้ใบหงิกงอ มดแมลงกระเจิง คือเปลือกไข่ค่ะตำหรือทุบให้ละเอียดเลย เปลือกไข่เร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดตามด้วยขี้เถ้าถ่าน มีโพแทสเซียมมีสารซิลิก้าซิลิคอนเร่งการแตกใบแตกยอดผงชูรสสองช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นี่คือปุ๋ยแห้งชั้นดีทุกบ้านทำติดไว้เลย เล็กแค่แกนไม่สวยสีไม่งาม แข็งแมลงในดินเยอะเพี้ยเยอะโรยขี้เถ้าถ่านสูตรพิเศษสูตรนี้ลงไปมาเรามาทำปุ๋ยน้ำกันตักขี้เถ้าสองหรือสามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสามหรือห้าลิตร ไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปฉีดพ่นราดรถได้เลยเนี่ยเพี้ยแป้งนี้นะคะ ผสมหนึ่งแก้วต่อน้ำหนึ่งหรือสองลิตร แล้วก็ไปฉีดพ่นเพี้ยมดแมลงได้เลยจัดมดหนอนแมลงหนอนผีเสื้อค่ะตัวนี้หนอนผีเสื้อนะคะพริกใบหงิกงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งแก้โรคแอนแทรคโนสไม่สวย ดอกแล้วดอกก็ร่วงค่ะแม่ขี้เถ้าขอบอกว่าดีจริงค่ะ ทุกคนบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดโอ้มะนาวแม่ก้อยดกมากช่วงนี้ฝนตกเยอะเชื้อราเยอะก็ไปโรยขี้เถ้าที่หน้าดิน